เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ แล้วตอนเย็นพี่จะรีบกลับมารับ
ตกลงค่ะ <laughs> ฟ้าซื้อขนมมาฝากค่ะร้านนี้เจ้าดังแล้วก็ราคาแพงมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับฟ้า ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวออกไปทำงานข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวละ
เดี๋ยวรอดูหนังกินข้าวเสร็จแล้วเราไปต่อที่ไหนกันดี
ไปที่ห้องผมนะ
พี่กัน พี่ไล่ให้หนูไปจัดการเด็กในท้อง แล้วพี่ก็มากับนางป้าเนี่ยเหรอ
ใครเป็นป้าแก แล้ว แกท้องกับใคร
สนุกมากเลยค่ะ
ฟ้า เดี๋ยวของผมวางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ แล้วตอนเย็นพี่จะรีบกลับมารับ
<laughs> ตกลงค่ะ แก่จะตายอยู่แล้ว น่าเบื่อ
ถ้าเธอไม่ชอบเขา เวลาเขาชวนไปไหนมาไหน เธอไปทำไมล่ะ
ตายหัวหน้า ได้ยินด้วยเหรอคะ จะบอกให้นะคะ ข้อดีอย่างเดียวของพี่ป้อมเนี่ยก็คือเปย์หนักค่ะ ถ้าฉันไม่ไปด้วยเนี่ยก็โง่สิคะ
แต่ข้อดีของคนที่มีอายุอ่ะ คือเขาอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง ถ้าจุดหมายของเธอต้องการแต่งงานอายุก่อน30แล้วก็ คนนี้คือตัวเลือกที่ดีที่สุด
ถ้าไม่มีข้อจำกัดเรื่องนี้ ฉันก็คงไม่มีทางมองคนแก่ๆหรอกค่ะ เพราะว่า คนที่ฉันหมายตาก็คือ คนนั้นค่ะหัวหน้า การคะ ฟ้าซื้อขนมมาฝากค่ะร้านนี้เจ้าดังแล้วก็ราคาแพงมากเลยนะคะฟ้าอยากให้กันได้ชิมอะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับฟ้า ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวออกไปทำงานข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวละ
หนุ่มหล่อของเธอ ท่าทางเขาจะไม่มีใจให้เธอนะ ถ้ามีข้อจำกัดว่าเธอจะต้องแต่งงานก่อนอายุ30ฉันว่ากันไม่ใช่ตัวเลือก เพราะเขาไม่มีทางที่จะแต่งงานเร็วแน่
ยุ่งอะไรไม่เข้าเรื่อง ลูกค้าจะให้จัดส่งที่ไหนคะ ได้ค่ะ ที่อยู่ตามนั้นเลยนะคะ ค่ะ กัน เย็นนี้กลับบ้านด้วยกันไหม
ผมมีงานนะอยากจะทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับ
พี่กันคะ งานเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอครับโอ้โหเก่งมากๆเลยนะ นี่พี่ยังมีงานอีกเยอะเลยอะสงสัยว่าวันนี้จะต้องอยู่ดึก ถ้าน้องดาริงช่วยพี่เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเอง
ด่าลิงคงไม่ว่างอยู่ช่วยหรอก เพราะว่าเย็นขนาดนี้แล้วต้องรีบกลับบ้าน ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูอยู่ช่วยพี่การเอง
แก่แดด
ขอบใจหนูมากเลยนะ หนูน่ารักที่สุดเลย
ค่ะ
ทำเป็นมาดขรึมไม่สนใจสาวคนไหน ที่แท้ก็ชอบนักศึกษาอ้อๆแบบนี้นี่เอง ไม่สบายเป็นอะไร
อ๋อ หนูเป็นโรคกระเพาะนะคะ
โอ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กปล่อยให้เป็นโรคกระเพาะได้ยังไงไปหาหมอซะนะลูกป่ะ
หนูขอตัวก่อนนะคะ
ขออย่าให้เป็นอย่างที่ฉันคิดเลย
หัวหน้า ตอนนี้ กันเขาชวนฉันเดทด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาเคลียร์งานเสร็จแล้วเขาจะพาฉันไปกินข้าวไปดูหนังค่ะหัวหน้า
แล้วพี่ป้อมอะไรของเธอล่ะ
<laughs> ในเมื่อคนที่ใช่ของฉันเข้ามาจีบฉันแล้ว ฉันไม่มีพี่ป้อมก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอดูไปก่อน ไว้ค่อยบอกเลิกพี่ป้อมอีกทีหนึ่ง <laughs> คนสวยก็แบบนี้แหละค่ะ ก็มีสิทธิ์เลือก
งั้นฉันกลับก่อนนะ
พี่กัน พี่ไม่ไปกับหนูเหรอคะ
คือ พี่ไม่ว่าไงครับ ยังไงเดี๋ยวหนู ไปทำซะให้เรียบร้อยนะเชื่อพี่ อย่าปล่อยไว้นาน ทำซะตอนเนี้ย มันจะไม่อันตราย เสร็จแล้วเราจะได้กลับมาสนุกด้วยกันอีกไง นะครับ เชื่อพี่นะ
ดาริง กันเขาให้เธอไปทำอะไร ถ้าเขาให้เธอไปทำในเรื่องไม่ดี เธอไม่ต้องทำนะ เราต้องเป็นนายตัวเอง คนที่เราควรจะเชื่อฟังอ่ะ คือพ่อแม่ไม่ใช่คนอื่น
แต่เรื่องนี้หนูบอกพ่อกับแม่ไม่ได้
เรื่องอะไร
หนู ท้อง
ฮะ กันใช่ไหม แล้วในซองเนี่ย เป็นเงินใช่ไหม เขาให้หนูไปเอาเด็กออกใช่ไหม
หัวหน้าคะ หัวหน้าอย่าไปบอกใครได้ไหมคะ
ก่อนที่หนูจะทำอะไรตามที่เขาบอก ไปดูกับตาตัวเองก่อน ว่าควรจะเชื่อเขาหรือว่าไปต่อไหม ไปตามมา คุณป้อม มาหาฟ้าเหรอคะ
ครับ เห็นฟ้าบอกว่าจะอยู่ต่อทำโอทีอะครับ ผมก็เลยซื้อข้าวขนมมาฝาก
คุณว่าคุณไม่ต้องเข้าไปหาฟ้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็ออกมาเอง เชิญทางนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ
เดี๋ยวค่ะคุณป้อม ใจเย็นๆค่ะ รอดูให้ชัดๆก่อน
เดี๋ยวรอดูหนังกินข้าวเสร็จแล้วเราไปต่อที่ไหนกันดีคะ
ไปที่ห้องผมไหม
พี่กัน พี่ทำแบบนี้กับหนูได้ไงอ่ะ พี่บอกให้หนูไปจัดการเด็กในท้อง แล้วพี่ก็มากับนางป้าเนี่ยเหรอ
ใครเป็นป้าแก แล้ว แกท้องกับใคร
หนูท้องกับพี่กันไง พี่กันไล่ให้หนูไปจัดการเด็กในท้องคนเดียว แล้วก็มากับผู้หญิงนี่เนี่ยนะ
ฟ้า ฟ้าอย่าไปฟังมันนะ นางเด็กนี่มันท้องกับใครมันก็ไม่รู้อ่ะมันมาขอให้ผมช่วยผมก็แค่อยากจะช่วย แต่ไม่คิดเลยว่าจะมาใส่ร้ายว่าผมเป็นพ่อของเด็กอ่ะ
นางเด็กใจแตก ไปซะ คนอย่างแกมันไม่เหมาะสมกับกัน อย่างแกมันก็เป็นได้แค่ดอกไม้ริมทางเท่านั้นแหละไม่ใช่ตัวจริงไป
เฮ้ยนี่ดาริ่งดาริ่งหยุดนะเฮ้ยนี่ดาริ่งหยุดหยุดฉันบอกให้เธอหยุด
ฮะ ดาริง เลือดนี่
รีบพาเด็กคนนี้ไปที่รถผมครับเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลเอง
ไปลูกไปค่อยๆลุกนะค่อยๆลุก
ระวังนะ
โอ้ยระวังนะลูกโอ้ย
ฟ้า ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
กัน นี่คุณจะเก็บของไปไหนอะ
ฉันเป็นคนไล่ออกเอง
ทำไมล่ะคะหัวหน้า
พ่อแม่ดาริงเขาตามฉันไปที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้เขาบอกจะเอาเรื่องที่ทำลูกสาวเขาท้อง และยังทำร้ายร่างกายเด็กอีกและตอนนี้เขาไปแจ้งความไว้แล้ว คนที่ทำให้เสียชื่อเสียงบริษัทอย่างเงี้ยฉันจะเอาไว้ทำไมล่ะ
ถ้าหัวหน้าไม่เข้ามายุ่ง ผมก็คงไม่ต้องออกจากงานหรอก
ทำผิดแล้วยังไม่สำนึกอีกเหรอไม่มีความรับผิดชอบอย่างนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชาย นี่ อย่ามาโวยวายที่นี่เลยไปออกไปได้แล้ว ฟ้า เธอเองก็ร้อนรนที่จะแต่งงานพอมีคนดีๆมาให้เลือกเธอก็โง่ที่จะเลือกคนเลว
แต่หัวหน้าคะ กันเขาบอกฉันว่าด่าลิงอะท้องกับคนอื่นนะคะ
เธอก็เลือกที่จะเชื่อกัน เพราะเขารูปหล่อแล้วก็ถูกใจเธอ การมีแฟนน่ะต้องเลือกคนที่ดีๆไม่ใช่เลือกคนแบบนี้มา คนดีๆอย่างคุณป้อมอ่ะเธอก็ไม่สนติดว่าเขาแก่ สมน้ำหน้า โทรหาใคร
โทรหาผมเองเหรอครับ คุณตุ้มคุณตุ้มจะไปเยี่ยมดาลิงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอไปด้วย
พี่ป้อม นี่พี่จะทิ้งฟ้าเหรอ
คนที่ทิ้งผมไปก่อนเนี่ยเป็นคุณไม่ใช่เหรอ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมต้องขอขอบคุณคุณด้วย ที่ทำให้ผมได้เห็นนิสัยแย่ๆของคุณ
ผู้ชายสำเร็จรูปอ่ะมันมีอยู่จริง แต่มันไม่ใช่ของเธอ สมน้ำหน้า ไปค่ะคุณป้อม
เชิญครับ
อายุไม่สำคัญในการเป็นข้อจำกัดของการเลือกคู่ครองเพราะสิ่งที่สำคัญอยู่ที่เราเจอคนดีที่ใช่และรักเราจริงต่างหาก
สนุกมากเลยค่ะ
ฟ้าเดี๋ยวของผมวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ผมจะรีบไปทำงานต่อเอ้ยโทษ พร้อม
หนูขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ย ขออย่าให้เป็นจริงเฮ้ยเฮ้ย
5 4 3 2
ฉันว่าคุณไม่ต้องเข้าไฟฟ้า เข้าไฟฟ้า
กัน นี่คุณจะเก็บของไปไหนอะ
ทำไมนับไปพ่อนับหนึ่งยัง
ทำไมล่ะคะหัวหน้า
พ่อแม่ดาริ่งเขาตามฉันไปที่โรงพยาบาลยิ้มทำไม
เดี๋ยว ดาริ่งหรือดาริ่ง
กันเขาบอกฉันว่าด่าลิงอะท้องกับคนอื่นนะคะ
เธอก็เลือกที่จะเชื่อกันเพราะเขาหล่อ ถูกใจเธอ อะไรวะจะเลือกคนใช่ไหมอยากมีแฟน โอ๊ยอะไรอ่ะผู้ชายสำเร็จรูปอ่ะสำเร็จรูปสำเร็จรูป มา
หนึ่งสอง